สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผม ตอนนี้กำลังขับรถกลับไปบ้านนะครับนะ ก็กำลังคิดๆดูว่า เอ๊ะทำคลิปพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ Apple แอบเปิดตัวเงียบๆ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาดีไหมนะครับ ก็คือมี iPad Pro สองพันยี่สิบ ใช่ไหมแล้วก็ MacBook Air สองพันยี่สิบ นะครับ ในส่วน iPad Pro เนี่ย ก็อยากจะพูดแต่ว่านำเสนอไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่เคยใช้ iPad Pro รุ่นปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาทำให้ผมไม่มีประสบการณ์ที่จะกล้ามาพูดถึงหรือ compare อะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยอ่ะปล่อยผ่านตรงนั้นไปนะครับ ก็ผมก็ไปนั่งดูช่องอื่นเขาทำด้วย ก็คิดว่าเอ้ยโอเคละ แต่คราวนี้ MacBook Air เนี่ยผมถือว่าผมไม่เคยใช้ MacBook Air แต่ผมมีประสบการณ์ที่เคยใช้ MacBook Pro รุ่นเก่ามา ผมถือว่าผมได้ใช้อะไรค่อนข้างที่จะซีเรียสจริงจังทำงานจริงจัง เรียนอย่างจริงจังกับมัน ตัดต่อวิดีโอแบบกึ่งๆ แบบจริงจังมาตั้งแต่ที่เคยใช้แรกๆเลยนะครับทำให้ผมคิดว่า เอ้ย อ่ะ เนี่ยผมพอที่จะมีประสบการณ์อะไรบางอย่างมาพูดกับคุณได้ MacBook Air สองพันยี่สิบ เนี่ย ผมเกริ่นหัวหัวคลิปเลย ว่าน่าสนใจ น่าสนใจสำหรับใครสำหรับใครที่มี MacBook Air มาก่อนหน้านั้น แล้วรู้สึกชอบดีไซน์ของมันชอบความเบาบางของมัน คนที่มี MacBook Air รุ่นเก่าระดับที่เป็นแบบที่ฝามันเป็นมี Apple เรืองแสงเป็นไฟอะครับ คนที่ใช้รุ่นพวกนั้นผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ สองพันยี่สิบ ควรอัปเกรด อันนี้แหละถึงจะเรียกว่าน่าอัปเกรด ถ้าคุณไม่อยากได้ตัวโปรนะ อ่า ส่วนใครที่เหมือนผม หันตัวเองไปใช้ พี ซี อยากจะแบบเล่น gaming Notebook อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วก็คิดถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราได้เรียนมาที่มันมีอยู่ในแต่ในเอ่อ MacOS เนี่ย ก็ถือว่าน่าสนใจถ้าจะกลับมาเริ่มต้นกลับมาใช้ และไม่อยากลงทุนสูง เพราะว่าถ้างานของเรามันอาจจะได้รายได้มาบ้าง เหมือนผมทำช่องเนี้ยได้รายได้บ้างเล็กน้อย หรือทำเพลงทำเองทำสนอง need ตัวเอง หรือทำเพื่อรับจ้าง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีคนจ้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราได้มูลค่าจากงานครีเอทีฟไม่เยอะ ผมก็ไม่กล้าที่จะไปจับตัวโปร แม้ว่าถ้าเทียบเป็นเงินนู่นนี่นั่น อาจจะบางคนก็พูดว่าห่างไม่เยอะ สามสี่พันไม่เยอะ ห้าหกพันไม่เยอะ ห่างกันหมื่นเดียวเองไม่เยอะสำหรับผมมันเยอะสำหรับหลายๆท่านก็น่าจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยมามองว่า MacBook Air ตัวนี้น่าสนใจนะครับ อ่ะ น่าสนใจยังไง เอาง่ายๆ อันดับแรกเลย ช่วงนี้ Apple ค่อนข้างป๋านะครับ บวกกับค่าเงินบาท บ้านเรายังมันเหมือนกับยังแข็งตัวอยู่นะทำให้เราได้เปรียบเรื่องค่าค่าเงินบาทนะครับ ราคาเริ่มต้นของ MacBook Air สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นโมเดล Intel Core ไอ สาม Generation ที่ สิบ แน่นอนมีความแรงขึ้นเป็น Dual Core นะ เริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ใจเย็นนะ ดูเหมือนแพงใช่ไหม หลักสาม แน่นอนละมันเป็น MacOS คุณได้ MacOS ไปแน่นอน คุณได้ แรมที่แปดกิกเลยนะครับ แรมแปดกิก และอัปเกรดเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ซึ่งมีการทำงานประมาณ สามพัน เท่าไหร่วะ เมกะเฮิรตซ์ ผมโทษที ผมไม่แม่นเลขนั้นแต่ว่ามันแรงขึ้นกว่า MacBook Air เมื่อปีที่ผ่านมากับกับเมื่อสองปีที่ผ่านมา สองรุ่นนั้นเนี่ยแม้ว่าดีไซน์ MacBook Air จะดูน่าใช้สวยงามแค่ไหนแต่บอกเลยว่า เหมือนซื้อมาสเปคสเปคเนี่ยเหมือนซื้อมาเอาไว้ทำงานเล่นๆเบาๆแบบเล่นๆจริงๆอ่ะแล้วก็แบบเอาไว้ดูคอนเทนต์มากกว่า เอาไว้เสพความบันเทิงมากกว่านะครับแต่รอบนี้เนี่ยมันมีความพิเศษขึ้นมานะครับนะอย่างที่บอกแรมอัปเกรดเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ มีความแรงในการประมวลผลเยอะขึ้นแน่นอน ให้ จี พี ยู หรือว่าชิปกราฟิกเนี่ยเปลี่ยนใหม่จากที่เป็น Intel อะไรนะ หกหนึ่งเจ็ด นะครับ ตอนนี้อัปเกรดเป็น Intel อะไรนะ Iris Plus อ่าถ้าผมพูดชื่อไม่ผิดนะโทษที แต่ในทางเทคนิคเนี่ยมันแรงขึ้นจาก หกหนึ่งเจ็ด แน่นอนนะครับนะแล้วด้วยราคาที่มันถูกลงนะครับสตาร์ทราคาไม่แพง คุณได้ความจุเริ่มต้นมาเลยนะครับ ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก อ่า สองร้อยห้าสิบหก กิกสำหรับ MacBook ไม่ถือว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่าตอนที่ MacBook Air ดีไซน์แบบเนี้ยมันเปิดตัวเมื่อปี สอง ปีที่แล้วอ่ะ คุณต้องจ่ายเงินประมาณเริ่มต้น สี่หมื่น นิด ๆ เพื่อให้ได้ความจุ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดสำหรับแล็ปท็อป Notebook คุณเอามาทำอะไรอ่ะนึกออกไหมอ่า ก็อย่างที่บอกในตอนนั้น สองสามปีที่แล้ว MacBook ที่ MacBook Air ที่ทำออกมาใหม่เนี่ยเหมือนเอาไว้นั่งดู สื่อบันเทิงมากกว่าอะไรพูดกันตรงๆแบบหยาบคายหน่อยนะ รอบนี้มันก็เลยน่าสนใจมากขึ้น ถ้าคุณยอมเสียเงินอีกสักหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง เป็นสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยคุณได้อะไร คุณได้อัปเกรดตัวเองใหม่เลยครับ MacBook คุณจะกลายเป็น MacBook ที่เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบ แล้วไม่ใช่ Dual Core แต่เป็น Quad Core จาก สอง กลายเป็น สี่ สอง แกนกลายเป็น สี่ แกน แล้ว มันแรงขึ้นแน่นอนในทางเทคนิคมันแรงขึ้นแน่นอนพอสมควรเลยนะครับ แรมยังเป็นแปดกิกอยู่ แต่โอเค มันก็อยู่ในหมวดของ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ เช่นเดียวกันนะครับ มีเฮิร์ตที่สูงขึ้น มีความจุที่ให้มา ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์นึกย้อนกลับไปแค่ปี สอง ปีดีๆนะ คุณได้ครับ MacBook ที่ความจุ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ราคาไม่ได้ถูกนะครับ ต่อให้เป็นรุ่น Air ก็ไม่ได้ราคาถูกนะครับ อ่า อันนี้พอเอาแค่ สองโมเดลหลักที่เป็นแบบยืนพื้นไว้นะ จริงๆแล้วตอนนี้ MacBook Air สองพันยี่สิบ นี้สามารถอัปเกรดพิเศษได้คืออัพสูงสุดที่ ซี พี ยู เป็น Core ไอ เจ็ด ได้เลยนะครับ เผื่อใครจะเอาไปทำงานที่แบบจริงจังและคิดว่าจะใช้ให้นานขึ้นหน่อยนะครับ แรมสามารถอัปเกรดได้สูงสุด สิบหก กิก และความจุภายในที่ไว้เก็บรูปเก็บไฟล์เก็บอะไรเนี่ย อัปเกรดได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์นะครับนะ แต่นี้ผมไปดูจากสื่อต่างประเทศมาหลายๆอย่างผมอ้างอิงจากเขานะครับ ที่เขาได้เครื่องไปลองแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพเป็นหลักเทราไบต์ก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณจะใช้งานให้มันแบบเก็บได้เยอะจริง ไม่เกินหนึ่งถือว่าพอแล้วนะครับ ถือว่าเป็นมันจะได้ไม่เป็นภาระในค่าใช้จ่ายที่มันมันไม่จำเป็นนะครับนะ แล้วถ้าเกิดว่า เป็นคนที่มีแนวคิดแบบประมาณผมที่เราเอาเรื่องนี้มาพูดกันเนี่ย ผมก็จะพยายาม ซื้อแค่ base model ที่ให้มาก็คือที่ตัวที่เป็น Core ไอ ห้า อยากเอาจะมาลองเลย อยากจะมาลองว่า เนี่ย เอางานตัดวิดีโอกับ ไม่ต้อง Final Cut Pro หรอก เอา iMovie เนี่ย ตัดแบบคลิปยาวๆหน่อย ตัด Full เอช ดี ด้วยทำไมมันจะทำงานไม่ได้ใช่ไหมอ่า หรือตัด โฟร์ เค ถ้าไม่ยาวเกินไปหรือไม่มี layer เยอะเนี่ย มันก็โอเค มันก็น่าจะพอทำได้ อันนี้ผมอ้างอิงจากสื่อต่างประเทศนะ แต่ว่ามันก็แน่นอนมันไม่ได้เร็วแรงหรือทำงานสู้ MacBook Pro ได้ คุณต้องแยกมันออกไปก่อน นี่เรากำลังพูดถึงการที่เราค่อนข้างสนใจ MacBook Air มันทำได้นะครับ ในระดับ โฟร์ เค แต่ แปด แปด เค เนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับ อ่า ตีว่าแบบไม่เกิน โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ย ผมคิดว่าผมกล้าพูดว่าสบายนะครับ ถ้าทำด้านทำเพลงเหมือนที่ผมเรียน เหมือนผมใช้ Logic Pro X เนี่ย ผมติดมากเลยนะ เอาจริงๆ ผมไม่ใช้ Windows มันไม่มีให้ใช้ใช่ไหม ผมก็พยายามหาโปรแกรมทำเพลงอย่างอื่นมาทดแทนนะครับ หานู่นหานี่มาทดแทนนะครับ ถ้าผมอยากได้โปรแกรมทำเพลงที่ใช้ใน Windows ได้แล้วมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ Logic Pro ใน Mac ผมต้องเสียเงินไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอน ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่ๆ และอัปเกรดได้ไม่ไกลด้วย ถ้ามี generation ของแอปนั้นมาใหม่ ผมก็ต้องเสียเงินเพิ่มใหม่อีกเพื่ออัปเกรด แต่ใน Logic Pro X ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ MacOS เนี่ย ซื้อแล้วอัปเกรดได้ยาวนะครับ ค่อนข้างยาวเลยนะครับนะ คงแบบอาจจะมีให้เสียเงินเพิ่มในอนาคตข้างหน้านู่นนี่นั่น แต่มันซื้อมาเนี่ย คุณใช้ไปเถอะครับ ไม่ต่ำกว่า สองสาม ปี เอาแบบต่ำๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Logic Pro X ที่ใช้ใน MacBook เนี่ยมันสำหรับผมเนี่ยมันทำงานมันช่วยชีวิตผมมาเยอะมากแล้ว เวลาผมทำงานเพลงใน Logic Pro X กลับมาทำงานเพลงด้วยโปรแกรมทำเพลงที่อยู่ใน Windows อะไรก็ตามเนี่ย มันมันเทียบกันไม่ได้ครับ มันความรู้สึก creativity ความรู้สึกที่แบบ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงการซื้อซาวอะไรแบบจากข้างนอกมานะ เอาซาวที่มันแถมมาให้ในโปรแกรมอะทำใน Logic Pro สนุกกว่าเยอะเลยนะครับ หรือแม้แต่แอปฟรีอย่าง GarageBand GarageBand ที่แถมมา แม้ว่าในแพลตฟอร์มของ iPhone มี iPad มี ผมก็ทำอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน แต่พอมาทำใน MacBook มันดีกว่าอยู่แล้ว มันมีความสะดวกมากกว่า มันแค่เรื่องขนาดหน้าจออย่างที่อย่างที่บอกมันก็กินขาดระดับหนึ่งแล้ว และการเชื่อมต่ออะไรหลายๆอย่างความยืดหยุ่นบางอย่างเนี่ย ต้องดีกว่า iPad Pro ด้วยซ้ำแม้ว่า iPad Pro ในสเปคอาจจะแรงกว่า ถ้ามีการ test ความแรงออกมากับ MacBook Air ตัวนี้ แต่แล้วไงอ่ะ Apple แม้ว่าเขาจะทำให้ iPad Pro แรงแค่ไหน แต่เชื่อนะครับว่าความแบ่งตลาดของ MacBook Laptop กับตัวแท็บเล็ตอย่าง iPad เนี่ย มันต้องมีอยู่ มันจะต้องมีช่องว่างที่ Apple ยังต้องแบ่งตลาดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าคนอย่างผมที่อยากกลับไปใช้ MacBook ผมว่า MacBook Air สองพันยี่สิบ แล้วเป็นโมเดลที่สองที่แบบราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย เนี่ย Core ไอ ห้า ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยนะ แรมแปดเนี่ย เฮ้ยพอไหววะเฮ้ยพอพอที่จะแบบกล้าเสี่ยงว่ะอ่าอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบ MacBook Air อยู่แล้ว แล้วก็ใช้งาน MacBook Air มาตลอดแล้ว คุณมีรุ่นที่มันเป็นแบบรุ่นเก่าอะที่แบบฝาหลังมันมีไฟเป็นรูป Apple อะ คุณเอาเก็บมาเป็น MacBook Air รุ่น สองพันยี่สิบ นี้ผมถือว่าคุ้ม ก็ลองดูนะครับ ลองไปหากันดู แต่ตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่ายังกดซื้อไม่ได้นะ ในในในช็อปของเว็บ Apple ของไทยนะครับ ก็ลองไปเฝ้าเฝ้าดูดูกันไว้นะครับนะ ลองไปอัปเกรดสเปคกันดูเล่นๆนะครับ เผื่อใครแบบอยากเพิ่มแรมอยากเพิ่มความจุข้างใน หรือว่าอยากอัปเกรด ซี พี ยู ก็ลองดูว่าราคามันรับได้ไหม หรือ อยากไปใช้รุ่น Pro มากกว่าไหมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ก็เป็นความคิดเห็นจากตัวผมเองที่เคยใช้ MacBook มาและ จากการที่ผมไปดูช่องต่างประเทศมาที่เขาได้เครื่องมาแล้วนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อ ไม่เมื่อวานนี่แหละที่ผมไปดูมาหลาย ๆ ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอามาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆที่สนใจรับข่าวสารกันเรื่องนี้นะครับยังไงลองไปดูกันครับในเว็บของ Apple Thailand นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้มีความคิดเห็นอะไรยังไงน่าสนใจ ใครที่เอา MacBook Air ใครเป็นแฟนคลับ MacBook Air มาโพสต์มาวางยาอะไรกันหน่อยสิในนี้นะครับนะ ใครที่เอา MacBook Air มาทำงานแบบสมบุกสมบันบ้างเนี่ยเอามาโพสต์กันหน่อยสินะครับนะ ว่าเฮ้ยเราไม่โปรเราก็โอเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel Thepboonnum Studio ของผมด้วยนะครับ มีโอกาส ทำคลิปก็จะ มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขับรถก่อน ปิ้น